วันนี้นะคะเรามีสกุชชี่จะมารีวิวตัวนี้คือพิเศษเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะคะ มันก็คือ <gasps> ขวดนมไอบลูมรุ่นเก่าที่ super rare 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 กว่า ปาไทกิอีกนะคะ rare มากๆนะคะ rare มาก rare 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 ตำหนิตามความ rare นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ up นะคะ ผู้คนบอกทับท่า 3,000 up นะคะตัวนี้ Oh my god Oh my god นี่นะคะแพ็กเกจก็ยับเนาะเพราะว่าแบบมัน rare นะคะแบบ หลายทอดนะคะหลายทอด rare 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 สองแค่ทอดเดียวนั่นแหละประมาณนั้นก็คือเราซื้อจากร้าน จำชื่อไม่ได้ นี่นะคะแพ็กเกจนะเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูเลย เดี๋ยวบีบให้ดูก่อนบีบให้ดูก่อน มัน slow มาก my god นี่นะคะแพ็กเกจนะคะ นี่ค่ะนี่นะ เป็นแพ็กเกจของขวดนมไอบูมรุ่นเก่านะคะเป็นสีดำตัวนี้ rare สุดๆนี่นะ ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะมาลองดูตัวสกุชชี่กันเลยนะคะก็จะเหมือนขวดนมนะคะแต่ว่ามันคือสีดำแล้วมันก็เป็นรุ่นเก่านะคะก็จะมีภาษาญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันคือลายเส้นหรือเปล่าใครรู้คอมเมนต์นะคะแล้วก็เป็นรอยแบบ เกือกอย่างนี้นะคะแต่ว่าไม่ใช่เล็บเรานะคะเป็นแบบ ก่อนทอดมานะคะก็ตำหนิอันนี้เราไม่ได้ทำนะคะมันคือเราได้มามันก็มีตำหนิเท่านี้เลยนะคะที่เขาขายนะ นี่นะ เรามันอัพนะคะตัวนี้แพงมาก แรด้วยว้ายตายตายตายโซมาก นี่ตำหนิตามความแรเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาบีบกันเลย ว้าว ว้าว ไม่ขายไม่แลกไม่แจกเนาะ ถึงตายก็ไม่ขายอะ เอาไปกินนม ก่อนนอน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คือ super rare เลยอะ rare มาก คือเราไปค้นรูปในเน็ตนะคะ ไม่มีเลยอะไม่มีรูปเลย คือแบบบีบมันมาก ที่เอามาบีบนอกแพ็กเกจนะคะ เพราะว่า กลัวแพ็กเกจมันจะยับแล้วก็จะขาดนะคะ อันนี้คือเราเอามาใส่ ในถุงอื่นนะคะ เพราะว่า แพ็กเกจมันแบบมันยับแล้วนะคะ ก็เลยไม่อยากจะรบกวนคุณแพ็กเกจนะคะ แล้วก็เลยเอามาใส่ในถุงอื่นนะ ติดก๊อตเทปก็เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ ง่วงนอนแล้ว ตอนนี้กี่โมง นาฬิกาตายก็เลยไม่รู้นะคะ บ๊ายบาย